สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่วงสายๆวันนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูที่โดมครับ เป็นยังไงมั่ง หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง ตามสเต็ปอู้เวทีผม ข้าวยัง
ข้าวกันกินแล้ว
กินข้าวยัง
ว่าสิมาหาแนวกิน
ฮะ
ว่าสิมาหาข้าวกินครับ
นี่ขั้วเหรอกินนะ โอ้เวทีครับพี่น้อง โอ้
ฮัลโหล
กินข้าวยัง
กินแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เสือมันโตหน่อยหรือว่าโคตรตัวใหญ่
โอ้ยจากอันผู้แก่ก็คือแก่ตัวน้อยเดียว เออนั่นเนี่ย
โอ้ถัง อลังการมาก โอ้ ถังใส่สุดบ่นี่ ป๊าด
สามสามขั้นเบิดอ่ะ
ใส่เครื่องพวกนี้บ่ อืม ครับพี่น้องครับ
อันนี้ที่เป็นฝั่งคนด้วยนะ
ป๊าดสะออนครับพี่น้อง มันเป็นรอยถังผมบ่นี่
หกสิบเอ็ด
หกสิบบ่
หกสิบเอ็ดครับ หกสิบเอ็ดลัง ลังมันที่จริงมันต่างกันอยู่สองสองคน คนคนละลังมันบ่พอกัน แต่มันบ่พอกัน
สุดยอดครับ อืมบันไดใหม่ บันไดทาสีใหม่ครับ <laughs>
นี่ล่ะวงลูกเมียหน่อย
อืม
ราคาเก่าราคา
เรามาดูอ่ะ โอ้ สวัสดีน้องแต่
สวัสดีค่ะ
ยายรัดไปไสอ่ะ
อ้วนหาตะไคร่วะฮะ
ทำอะไรกินเช้านี้
แกงไก่ ใส่มะละกอค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย อันนี้เฮ็ดเที่ยงบ่นี่
กำลังจะต้มไก่เที่ยง
อ๋อ แฟนไปไสล่ะ
ยู่หอมค่ะ
อ๋อ โอ้ยายหนุ่ยไปไสน้อ
ต้องมาเห็นกับเขาแล้วก็ไปกลับบ้าน
เงียบสนิทเลย
เนี่ย
เอาเราเฮ็ดหยังกินหมดล่ะติของเรา
หมดแล้วค่ะพี่
โอ
ย่างไม่ได้อ้อกค่ะ
บอกผู้จัดการเขาไปซื้อของเด้อซอกุ้งมันนั่นไปกับไส้
ฮะ
ไปบอกเพิ่นไปซื้อของได้ก่อนใจจะมึงแรงมันน่ะ บอกเพิ่นแต่ว่านน่ะล่ะ
ให้ไปซื้อของ
บอกนี่ละพวกซุ่มพี่ปุ่ม
อืม
พวกก็บอกเดี๋ยวแต่ว่านแล้วบอกซอแต่ว่านแล้ว ซอข่าก็สิให้เงินไปซื้อตัว
อืม
เพิ่นข่าเพิ่นตอบเวียดมาอยู่
เอาอันแม่ยายพรมาพอกันแล้วบ่
เพราะว่ากันเนี่ยได้กินกาแฟแล้วจะมีแห้งอย่างอยู่
โอ
ซื้อกาแฟอันนี้ครับมีซ่อนขวดมาให้
้ เราได้หยังมาฝาก
ไอ้กาแฟมาให้หนูกินนี่ล่ะ
แค่นั้นน่ะ
เออ
โอ้
หนูจะคอยมีแห้งอย่างอยู่เนี่ย จะคอยไข่เนี่ย
อืม
ลูกสายสองมือเนี่ย ตอบบอกเอามาเอา
หน่วยมานี่นี่คือสิคัดสีเนาะสิได้ไปญี่ปุ่นเนาะ
เออหนูมานี่แล้วบอกกันแล้วว่าพอเราเตรียมตัวเราอยู่กันคือเราเห็นหยังเหรอไป
อืม เอายามเราไผสิเฮ็ดให้เด็กน้อยบัดนี้
ไอ้สามไอ้สาม
อ๋อ
จะว่าบอกกันมันว่าสองหูแล้วเอาสองหูมันกับมันสิเป็นหยังกับแปรปานุ่ยให้เฮ็ดแทนเธอเธอให้แทนปานุ่ยเธอก็ต้องเอาค่าแรงปานุ่ยบ่แม่นมือละร้อยเป็นบ้าแต่ยามเขาเขาเวียนแทนกันบ่เออ
เออ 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 แม่นเออ
เออ ซื้อหาซื้อก่อนมันว่ามึงได้ร้อยนึงเอามึงก็เป็นบ้ามึงก็สิเฮ็ดอยู่ซะบ่ร้อยนึง
เออ
กูเฮ็ดร้อยนึงกูก็บ่เฮ็ดแม่กูนอนเลย
ก็ต้องไปคุยกับเขาตั่วเนาะ
อ๋อป้านุ่ยแล้วเป็นคนจ้างมึงแทนเข้าเวรแทนคุณก็ต้องให้ป้านุ่ยรับค่าแรงเท่าไหร่ก็ต้องให้เธอเท่านั้น
อืม เออ ใช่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 
เออ
คุณก็ต้องคุยกับป้านุ้ยใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องคุยกับป้านุ้ยก็ต้องตกลงกันระหว่างสองคนแต่ว่าหนูไม่รู้หรอกแกคุยกับแต่ไอ้สามแล้วก็ไม่บอกหนูว่าคนทำงานหนูก่อนว่าเออจะไปมื้อนั้นมื้อนี้หนูก็จะได้ทำอาหารเพิ่มให้
อืม อืม
เมียก็จะคุยกับไอ้สามว่าไอ้สาม
เพราะเจ้าสิได้เดินสายแล้วเด้
อีสาไอ้สาม วันนี้มึงทำอะไรทำเท่าไหร่ถ้าเองทำน้อยเหมือนป้านุ้ยกูก็ต้องทำเพิ่ม
อืม อืม
เพราะทำเผื่อลูกวงหนึ่งด้วยถ้าเขายังไม่ได้ไปนั่น
โอ๊ยเราบินวันวันที่สามเราก็ไปแล้วเราก็เดินทางแล้ววันที่สามที่สี่
อืม ก็ตีสี่
ที่สี่ที่วันที่ห้าเราก็ออกแล้วเนาะ
อืมตีสี่ยังไม่ได้อ่ะ
บ่
เก็บของเก็บแข็ง
เออเพราะว่าหายามเช้าก็เดินทางแม่นบ่ล่ะ
เออมันต้องไปแต่ดึก
เฮ้ย
สิไปย่ำตะไดจังไดจังได
เอ อ
งานมีเจ้าภาพบ่มีเจ้าภาพเขาก็บ่ได้ซื้อของเขาก็เตรียมของซุมนี้ไปคันบ่มีเขาจะเอาในตู้ไป
อืม แม่น เลิศ
ก็เป็นอย่างนั้น
สุดยอดมากรัตมณี
แต่ไม่รู้รู้แต่ว่าจะคุยกับไอ้สามกับหนูทำงานร่วมกันนี่ทำไมไม่คุยสักที
<laughs>
เออจะเรียนเดียวได้น้อยงานสามโมงห้า
เอาพี่น้องครับขอบคุณ โอ้แดดคักเด้อมื้อนี้มื้อนี้แดดคักพี่น้อง
Happy birthday ค่ะ ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนะคะ ขอบคุณครับ
เมื่อคืนนี้เลิกตีไหน
แจ้งแล้วครับผมหกหกโม่งสิบ
แม ฮะ
เวลาลงหกโมงสิบ
แม่
ว่าพันคลิปได้บอ
ฮะ
ว่าพันคลิปได้บอ
บ่ได้
ได้ได้ทอ
เป็นหยังเว้าเรื่องหยัง
เอาก็ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนะครับที่จะเลี้ยงน้ำขอบคุณมากๆนะ
เลี้ยงแก้วหนึ่งก็เลี้ยงได้อยู่
บอกว่าที่ว่าอย่าง
การใช้เอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
มาบ่ให้อยู่ดอกบ่ได้ไปอยู่
ก็สิได้ว่าขอบคุณการใช้เอนเตอร์เทนเมนต์
เออ ถึงรางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละเหมาเลยร้อยคิวงาน
ผู้จัด ขอบคุณสำหรับห้าคิวงานคุณการใช้เอนเตอร์เทนเมนต์นี่เนาะจังหน่อยอีดีเด้
อืม
มาแน่นอนนี่คนผู้จัดอะ
อ่า
เมื่อยบ่ไหวดอก
อีสานใจต้องเมาเมาเอาโลด
นางนางข้ายอบ่ทันบ่ทันเขายังจางมาเลย
เออเห็นบ่น่ะเห็นบ่
จางจะคิ้วว่ะ
อีเหรอ
อิหยัง
ให้ไปเบิ่งน้ำเด้อคายอ
เราเหมาสองรอบแล้ว
รอบเดียว
โอ้รอบเดียวสิ
ให้เบิ่งน้ำเด้อ
โอ้แดดคักมื้อนี้แดด
โขงเจียมช่องมิกเอาไปเลย
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ตัดยิ่งไฟเด้อ